โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ เมื่อนาง อกนอฟ้าหูเมื่อมัวกะหาย ลิงโยธา นางเนืองประนมเหนียว สนใสเจ้าลืมโตเต็งเอียด หากลูกแก้วกะนิ่งเอื้อเอาหลัง ก็จึงตานเก้าขอถามเรื่องภายหลัง สองบูตา โยดงดอนไม้ อาหารใด ทางใดบริโภค กับทั้งโลกพยาธิหาย เบียนเจ้าบ่มีแด่เรื่อง สูไม่ขอบ่ได้แล้วขันอย่างนี้
เมื่อนั้น สองนอไทยทุนพอปิตา เป็นแต่ปารมีมุง โยเย็นหายหอนลาน อันว่าโลกาไข่กินเบาบางโศกสัตว์สิ่งเนื้อเสือสร้างบ่เบียดเบียนพอเอ้ย
ของใหม่ ไปจอยไปเฮ็ดได้นี่ มันบ่ดังเอาไปเฮ็ดตัวไว้ก็บ่ได้ใส่
พุงคำเศร้าเหลี่ยมโลกปาลาหามันคอยโยดันลวงต่างเข้า
ฮะ บ่ อดทน
เสียมกะเศร้าซาไปอินทาเททันทอดหนังยอดดันเที่ยวใส่แม่นซอกมัง เวียบากเบื้องล้นโลกแถมเถิงลูกคอยพากันกินแม่นจอยพร้อมปางหาย พากะยาเศร้าเสียสีสันป่วย นับแต่พอเบิกนี้จากบ้าน นครกวง แม่ลาพังพูน นหากตกจนแต่ไก่เฮือนแนมปามมาอยู่ดาวเปลี่ยนสั่งแม่ละเสือบสิน โอ้ย แต่แล้ว
เมื่อนาน องค์กษัตริย์ไทย
แนวนี้ก็เป็น
สนใจปีตุเรศ ทั้งแม่เจ้าฟังทวนหลอกเก้าก่อน สองพระองค์เยือนยอมไขขอโทษ พอพูดแล้วขอเจ้าอีดูพอทอง สื่อว่าโรกีกรรมหากต้องเว้นเวียนเกี่ยวอันว่าสงสารเนี่ยอนิจจัง จำจากกันแล้ว ลูกหากเป็นผู้ ข้ายิ่งเบื้องแบ่งบุญ พอทอง อันว่าคำผิดนี่มีมาในพ่อจริงแล้ว พอหากได้สร่างหลงหอนกระทำจริงแล้ว บาดนี้ พวกพ่อพร้อมนำแอวองค์กษัตริย์ จัดใครขึ้นของเมืองนั่งป่องเป็นเจ้า ตามกระบินเบื้องวงสกุลการโลก พอจึงเต่าไพรน้อยพ้นล้านแห่ตามมา อันว่าลูกบ่เอื้ออันพ่อนิรมน ดังนั้นพอบ่หวังขึ้นมือสิโย ดงดอมเจ้า แสนทุกข์ได้ สินอนดินดอมปวกกะตามทอง แนมพอเห็นหน้าลูกแล้วบ่มีเอื้อเอาปางพอแล้ว
เมื่อนาน จอมบุญเจ้าสีไฟป่าญาเวตานตอดเจ้าไข่คอขาดผ้าไหม
เอาเดี๋ยว
อ่านว่ากำเนิดนี่ลังเราปัดมีมาอันว่าพุทธตนหนักบ่กินเสียได้ ข้าวนี้องค์กษัตริย์ไทย เครื่องแขนให้เฮงลัดเล่งเกี่ยวแข่งหายแม่นบ่บาน ว่าลูกฐานสร้างแก้วไพรเปลืองมุงคุณบ่แม่นของปิดตาไปเมืองสมา แค่ ละ เป็นได้แต่จอมปะกุนมาเครื่องเดียดจึงได้นิรเทศขานี่บ้านแม่นปากวัง ตั้งกลุงลังลุ่นความจนเจียละจากภาคพ่อเจ้า พงเสื่อม กะบ่มี จึงได้มาอยู่สร้างเขาด้านแดนเพียม เป็นแต่ปารมีมุงตั้งแต่หลังเหลือสร้าง เห็นจึงทานปังแก้วกังดุงยิ้มมาเวทจึงได้พามิงเงาส่องเจ้าแม่ลูกคุณ ทำบุญสร้างโยคีเปลี่ยนผนวดบวชสืบสั่งอยู่เขากวางแม่นป้าดอย กินก้อยมันตามกำใส่ศาสตร์ขอให้พระพันเจ้าบุญกวง ให้อำมาเพิง แน่ตอนบัดนี้ลูกก็อยู่สืบสั่งสมโพธิโพธิญาณ การจะเกินเมื่ออ่องนครต้องตุ่มไป พอหากขับไล่แล้ว สิคืนบ้าน แม่นบ่คู ลแม่นบ่คู ลพ่อเอ๋ย
เมื่อนั้น ฝูงหมู่เสนากรมบังคมทูลแทบ กับทั้งพระแม่เจ้าหิวไห้แอว วอน ทุกที่พร้อมสหชาติโยธา ย่อเทียนทองพรำมวลมาเต้าขอให้องค์กษัตริย์ทรงทำลาผนวดขึ้นสู่ห้องหอแก้วกอมนาง ฝูงข้ายินดีด้วยคุณความพร้อมเพิง ตั้งต่อเจ้าคือลานโลกอินนา ขอให้พระยำเก้า เยี่ยมโปรดปราณีบางแม่ อย่าได้เลยนครคู่วังโย ดงดอนไม้ พระสิไรกุ้งกวงประเทศชัยนครราชจริงเลื อ ป่าให้นักคเรศกวงเมืองเศร้าหลอกมนมองอา อันว่าบุรีกวงนาครทรงทวีปมีหมู่ผาศาสตร์พันห้องหมื่นเสาเจ้าเอ๋ย หูคำเสาเสียงเสพดนตรีกระดิ่งทอง แขนคายคำแก้มแก้ว ก็หากมุ่งท้องแก้วพระมนเทียนทรงโลบฝูงหมู่นางนางล้อมคอยท่า อยู่ ยาม ตามกระบินเบื้องกษัตริย์ตนประเสริฐเสินเจ้าขึ้นสู่ห้องนครกวงดังเดิมเที่ยวเทิง
น้ำมันเบิดบ่ <laughs> ต้องใช้น้ำมันเบิด <laughs> เมื่อนานพระตอบตาดขาดวาดวังกระบวน กาก็ให้อยู่ สิบ่ขึ้นกองสาง เฮานี่คนขวงหายไว้เมืองก็มุดมอดเสียประโยชน์ <coughs> เสียประโยชน์ด้วยเมืองบ้านสิลมหลวง เพราะว่าทั้งปวงเจ้าปิตาพร้อมไพ พอหาขับไล่แล้ว สิขึ้นบ้าน แม่นบ่คู ละแม่นบ่คู ละ พ่อเอ๋ย
เมื่อนาง พิเศษเจ้าตนพ่อพญา หลวง ทนสวงขนังเงายมก้อยกันนะกับทั้งพระพันปีหลวงเจ้าจอมพระคุณให้หอ เชิญนอฟ้าเมื่อห้องแทนลาย ข้าวนี้ป่าปังเบื้องเบียนเสียสูญจากพระองค์แล้ว แม่นนอบนิ้วว่อนไหวบ่อีดู แน่บ่ ขอให้ลูกแก่นตนขึ้นสู่นคร คู่วังโยทางกินท่านทำสืบสินแสนสร้างถึงเมื่อสังขารเข้าฤดูปีฟ้าไม่ อยู่ทางทรง พวกหลานลงเลวขวงโขนแม่แล้ว ที่นี่ดงดอนไม้ ไก่คนเป่าป่าลูกสิมาโย สั่งเริ่มบ้านเก่าหลังแม่เรือ เมื่อนาน สนใสเจ้าคุณคำเฮียนหำ เสินเราซ้ำหลายข้างแอว วัง ขอให้ลูกแก่นตนลาพระนวดเมื่อเมืองพอจากว่างแดนดินมอบเป็นว่างให้ ในกรุงกวงประเชชัยนครเรศสังเขตคอนสีโฮมเจ้าผู้เดียวลูกเอ๋ย อันว่าใต้ลุ่มฝ่าเงื่อนแห่งพระสุธา พอจากทุนคดีถวายมอบจอมใจกว้าง ทั้งปวงพร้อมโภคาของประเสริฐอนันตเนกล้นเต็มพื้นแผ่นไตร พอจักย่อยกให้ทั้งประเทศแดนดินพี่จักตรองตานับเหมือนกือกองล้น คนทั้งพื้นภูมิแดนโดยมากพอจักมอบให้เจ้าทั้งค่ายสู่แนว เชิญยอดฟ้าราผนวดปางอินเจ้าอย่าถือโทสังบ่แม่นของคุณแก้ว ลูกแม่นแนวน้ำเสือเมธาให้คิดทำ ขานิ่งทอนเกียดว่าพ่อโกรธหายสิโหมหอนคุณมัวเทรือ ขอให้ลูกมิ่งตนขานิ่งที่หลายประการฝูงหมูโยธาเขาอยู่ของคอยทา เชิญพระขึ้นหาห้องนครทองตุ่มไพ เมืองใหญ่กวงพระอินทร์ฟ้าเกิงกันพอแล้ว ลูกอย่าไล่ละวายพระเชชัยนาคเรศ เสินลูกลาเพศแล้วละขึ้นเข้า สวนครพ่อทอง
เมื่อนั้นจอมเจียงเจ้าโพธิราชบาบุญ พระไทยตุงกิจหำพึ่งไหลสั้นอันว่าคุณนูเจ้าสองพระองค์ถือโกดโทษพอให้เธอมันมันบอกควร ขันเอาขาดเขียนแต่องค์พระธรรมสิให้หอมคิดบ่ตื่นใจหาย แม่นบ่หวานฝูงหมู่เทวดาดาวสินินทาทั้งโลกเฮาควรหาบเอาขันดอกไม้ขันแก้ว แม่นเสือเสือ ขอปาแล้วยิ้มแย้มขันไข ไม่ติเจ็ดเก้าจ้าจงเอื้อเตือนี้เฮาสิหดสะกันโทษสั่งสนเหตุลาเพศแล้วสิคืนเข้า สู่นคร สู่นคร แต่แล้วบทหนาไป
เมื่อนั้น ฝูงหมู่อำมาตย์พร้อมทุนแทบเทียนทอง ขันมาราจอจุ่มเจือแก้วมีทั้งมาราดวนประดับพ้อยเทิงทั่ว ถวายบาทเจ้าบุญกวง นอโพ แท้แล้ว
เมื่อนาน จอมกษัตริย์เจ้า ทรงยันลิงลำมาแล้วจึงหับเอาขันดอกไม้ขันแก้วแม่นเสือพอเสือ
ตัวหลังเลยแม่น
ยามนั้นของตาพลพร้อมเพที่เข้าคืนเสียงสานันเต้าอยู่ดงไม่แม่นวันไหว พวกไฟน้อยขับขังหิมพานต์เขาก็ย่อมือทูลระวังเสียนปานุ่มเหนียวเขาตอกทั้งดอกไม้บัวสาไทยแม่นวันลง แต่แล้วเอาจบเลยเลย ดอกไม้คือบัววัน เออ ได้อยู่บ่ป่า
บ่มีโรคไม้ก็บ่มีผม
เมื่อนี้พอเมื่อเช้าเมืองไหววิ่งวนว่าวาดกองขันเนมุนซอซองก่อเข้าแม่นเต้าเมือง คำเครื่องเอาเคยได้จำเจจากที่ทุกที่เขาคนกี่ขยมไหวแม่นพ้นพันลาน แสนนั้นเศร้าเมืองกลมสมมาไม่โทษเนาผู้เป็นมิงบ้านใจกว้างแม่นกึ่งหินลานพอได้ยินเขาว่าเลี้ยงทำบัวตุยานผมมีหันแก่กาใจกว้างแม่นแพ้ผายกวนที่ขายคำแค้นสิคืนเมื่อเมืองกอบบ้านเก่า <coughs> บ้านเก่ามันสิเป็นเราเอื้อสิเมื่อตุ่มแม่นต้อมปูน คอยอยู่ดีเยอะปุ่มแล้วเนาเพื่อนใส่ดงระวังแวดทุกฐานทันที่ตั้งเห็นขันแม่นลันดอยหอคอยทั้งหลายสิ้นไปอินตาที่ท่านต่อทุกที่ตวนเคยได้แม่นนั่งเย็นลามกลางเว้นเคยเที่ยวขึ้นกลางคืนได้เพี้ยนพำย้ำคำได้ลำสิงลิงเจ้าอยู่สู่แรง หินแดงทั้งหินลานหินพะลันก้อนใหญ่ๆไปสิมาลำสิงลิงเจ้าแม่นดังเฮามานี่ข้าจากลาจากเจ้าทั้งหลายเอ้ยให้ก้อยอยู่ดีเยอะลาทั้งสาบวกน้ำสามทางเป็นตาเที่ยวบัวเขียวทั้งบัวแบ่ใบบางปิดเปิดดอกเกลืองงุงน้ำบัวแก้วมากาบเขียวบัวแดงเกี่ยวบัวเขียวเรียระดาดมากแต่เฮาเป็นดงเคยได้พำสะเวย <coughs> ลมซอยพองเบือนปามปูปลาเต้นดีดหวกอึ้งกบเกียดหมูเคยได้สนอยู่สามปูปลาหนองในน้ำหมอยแข้งกุ้มกาบหยาบหยาบเคยลงดินเที่ยวแซวแม่นสุนสนขาวมุนตั้งขาวซอยกะแยงย้นข้าวคอป่าปานเก่งกอกังสกังเก่งแม่นหมูแกงหางแดงกึ่งหรือแก่บังก่อนแก้มตอมทุกเราพวงมัวสิ นักน้ำศิลาสัมคู่สู่แนวลาทั้งเขาว่องแก้วให้ก้อยอยู่ดีเยอะตาปาปะโตใหญ่กว้างเสือสร้างแม่นมังหง <coughs> ลาทั้งสาเศร้าส่งสายดงละวังแวดกล้วยเถื่อนงัวแม่ลานกะทิ้งพอแม่นพำเมยตินปาเกยลงเคยก้อยตาเลียง ทุกที่มีเหตุสร้างเสือเขียวแม่นคงเหลืองผ่านเบืองมีเมยหมิ่นเห็นดำก็หอกดอน ฝูงกะเล่นและกะจอนเจียข้างบางสานีลาตะงูเหลื่อมปีงูเป้าเข่าทรง งูเห่าคอไข่ปุ่งสามิงหายแม่นแนงหลายดังแหยานปูปาตาเสือ <coughs> ตาเสืองูงอดเงี้ยวเที่ยวกายแม่นไก่เครือสิงดงตั้งสิงเสือ งูทำทานมีมากมันนักมีพิษล้นคนยานแม่นยอมขามงูสวงเคยเที่ยวขามจงอ่างสังหามศาสตร์ป่าเคยนับตวนพระวนขาสีเตาลาแมงคาทั้งแมงงวงยุ่งยงกอ <coughs> ยงยองความพามย้ำคำผงบ่ยุ่งและหินสิบินแซวส่วนสนยามผลพวงแมงง่วงดวงดองกองสนันจักกะจันเดือนสี่ห้องเดือนหาพันแม่นยีแมงแข้งพี่ต้อมต่อยแตกแรงแมงแดงยิบปิงหอยกะหน้าเนื้อไตตอม <coughs> ขอให้ทั้งหลายพร้อมเจริญดีอยู่ทุกเราอย่าได้มองหุ่นเศร้าสู่เจ้าก็อยู่ยืนบัดนี้ข้าจะขึ้นเมื่อห้องประเสใส่แก้วกัว แก้วกูเมื่ออยู่สางตอมตุ่มไฟนคร ดูมูสกุณาลุ่นไหลตัวเต็มปามนกกระทาก็คุมเขาตัวแก่เขียวลังตัวขันสามเที่ยว ลังตัวขันมือเสียนกกิติแก้มหแหงแมงไม่ปัดแหงลายกูกีฬาเคยบินผายซุ่มแซงข้อการ ก็การห่วงหันแก้มเจ้าจ้องมองน้ำกะเล่าป่านกกระสาแก้มหมูแห้งตุ้มแสงแก้มนกแสมจับอยู่ทั้งงาไม่เสียงห้องบาทรงล่างกลางมึมเสียงแน่นแก่นแก่กี่กลางมันนักมีกลางกี่กี่กลางสาลิกา มันนักมาซุ่มแซวแอวเว้าวันเว้ากาเว้าห้องเว้าเว้าเว้าว่าจับอยู่ถึงต้นบาเสียงห้องว่าตูเว้ยอินเคยลงขากัวสโลกาเปิ้น <coughs> อวมเบินหัวห้องอยู่ถึงผ่าไปกะโยมมันนักสมควรขาสิไลลาไก่จากเอินสร้างงามฝูงหมูจีบจับหน่อยก้อยตุ่มแม่นต้อมหังภูมิโลกกาซาตั้งลำดัวแม่ดัวสูงฝูงบุยุงนั่งสมดูแรงลำดัวนุ่มงัวตั้งขามปอมสารคุณมาคำเทพสะเอ็มตั้งอีเลียนเลียนต้นมาเต้าตุ่ม เต้าตุ่มซุ่มแซมเกลือเผือพันจันแดงไม่เตียวโมลามเมื่อคนตั้งเมื่อสมสมแซวมันเมื่อติ้วใบคิ้วคิ้วนั่นไทยเอาเอินเมื่อแอม <coughs> มีตะแก่ขามปอมพยอมว่าปาโกลำโพทั้งลำเผาเน่าตานเกียงเวิมผลพลามักไม่เสลาตวนกูสู้นั้นเกลือมันในดงกวงตั้งพวงเสลาเลิกคอยเท่ากิ่งมันแสนสั้นอย่าคนเครือ <coughs> และเห็นเสือมาลาไก่กาบปานแบงซ้อนเหืองพุ่งเป็นพุ่งสีจำปีพร้อมจังก่อนดอกใส่ไก่ มีลงหลายดอกแก้วแถวนั้นดอกสาบาอินทาวาแก้มคัดเข้าสารพี่พวงเพียมลิ้นปีต้มมันแก้มมันป่าพันละหาแก้มดอกซอยสะเลเตดอกมาเดือม <coughs> ยามเมื่อพานเมื่อเศร้าอุ่นบนแบ่งเป็นแบ่งบานดอกเกตการสมุทรเทศต้องล้าง เจียลมทันสินถิงเลี้ยงคนเลี้ยนแล้วจันแดงมาลาแผ่วไหลแนวกินควายขออำนวยพวกทานในบ้านเอื้อม อยู่สู่ยามบาดนี้ก็จะขึ้นเมื่อห้องประเทศใส่แก้วควม เมื่ออยู่สั่งตอมตุ่มไผ่นครขออย่าเครื่องคำมอนมาลาดวงดอกแดดอกอย่าได้ห่วงเกสรลมมาเสียวนวนอย่าได้ห่วงกาบแก้ว ยามเมื่อลมพัดแล้วให้บาน เหลื่อม อยู่สูงยัง เดิมของบ่ได้เอามาเลยเนาะ
พ้องพ้อง
<laughs>